ครับต่อจากคลิปก่อนนะครับ เวลาหมดครับแล้วจะโดด ถ้าโดดช้า ถ้าโดดช้าก็จะโดนไอ้นั่น ถ้าโดดไว อ๋อ เข้าใจแล้ว ทำได้เราต้องหลอกล่อ อ่า เรียบร้อยครับ ทีนี้แล้วก็ ฮึบ นี่ อ้าว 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 อ๋อ เราต้องแบบมาลูดธงอีกรอบ อีกรอบ ลืมเลยครับ เอาใหม่ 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 ครับ ยอมแพ้นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ ครับ เอาใหม่ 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 เฟลอีกแล้ว เฟลอีกแล้ว เรารีบนะครับ นี่ครับ เห็นไหม อ้าว เออ ไม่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  ต้องโดดข้าม แต่ก็ห้ามไวเกิน ไม่งั้นจะโดด มันไม่งั้นจะไปไกลเกิน ยากเนี่ย วางแผน แผน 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 อ๋อ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปก็ปึ๊บ ฟุบ อ้าว โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ ปากกาโห่แล้วมันจะ เดี๋ยว เอาใหม่ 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 แก้ตัว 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 ยากจริงๆ ด่านหนึ่งไม่ผ่านเลย เห็นคนแคชเกมคนอื่นเขา ด่านหนึ่งเขาก็ผ่านกันได้ เราอ่อนเกินไปอ่ะ อ้าว นั่นไง เอายัง <laughs> อ้ายผ่านตอนแรกอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว เอ่อ เอาครับ เอาจริงละ เอาจริงละ ไม่เล่นละ โอเค โอเค เดี๋ยวเราต้องโดดขึ้นบล็อกก่อน เราค่อยโดดไปดีกว่า แล้วมันอันตราย เอออย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ลอกอ่ะ โอเค เอ้าไม่ผ่าน อะไรเนี่ย อะไรอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่ไหว เดี๋ยวเอาใหม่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  โอเคครับ กดผิด no เอาฉันขึ้นไป แพ้แล้ว โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มเซียนละ ตรงไหนวะ อ้าว กดผิด โอ้ถ้าจะไม่ลุ่งแล้วครับมาริโอเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับตัดภาพ ผมจะตัดไปตอนธงเลยนะครับเพื่อให้ความไวเดี๋ยวตอนนี้กระโดดรอไปเรียบร้อยครับเหลือแค่กระโดดข้ามธงนะครับแต่ถ้าข้ามมากมันก็อันนั้นนะ โอเคครับเอาเลย อ้าว เซ็งครับเซ็งครับเซ็ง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  เดี๋ยวจะหมดเวลาอีกคลิปไม่นานเนี่ย อ้าวขอโทษครับลืมตัดภาพ โอเคครับเอาเลย ฮะ สงสัยต้องโดดแบบตอนสุดๆจริงๆอ่ะเนาะ ตัดภาพครับ เฟลไปหลายรอบเลยครับ เฟลอีกแล้วโดดไวไปเออเอาจริงละเดี๋ยวครับโดดไหมครับโดดไหม นั่นไงครับผมโดดไวไปอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ตัดภาพครับ แล้วมาใหม่ครับ yes ชนะแล้วเย้ เรียบร้อยแล้วครับผ่านด่านหนึ่งแล้วครับมาต่อไปด่านสอง ครับต่อเลย อ้าว เฮ้ย no ด่านสองนี่ผมไม่ค่อยได้ดูเฉลยมากนะครับ ผมไม่ได้ดูคลิปอ่ะครับตอนนั้น อ่า ดูนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ควรดูก่อนเนาะ อ๋อ งานเข้าแล้วครับเห็ดตายครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ปากกะโฮ อ้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ยโอ้ย อ้าว ทำไงเนี่ยให้ไอ้นั่นมันพุ่งออกมาโดยไม่โดนเราอ่ะ no ทำแบบเดิมก็ยากอยู่นะ เฮ้เรียบร้อย เดี๋ยวลุยเลย อ้าว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย วิเฮดเฮด อ่านั่นไงผมเห็นละผมเห็นละ ผมเห็นละ อ่านั่นเป็นหนามนะครับ อ๋อ กำอ้าวกำ อ้าวกำอ้าว ถ้ามันได้เลย เออ เออ อะอะไรฟะ ก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละครับ ครับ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  no จบครับอัพอัพ ไม่ใช่จบงี้ไฟ